ทำการแกะพี่น้อง เห็นบ่ทางนี้ โอ้ย แฟงไฟแสงสีอยู่ทางนี้นี่นะคะ เราก็รูดลงอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ หูดลงเลยเด้อพี่น้อง ภาษาอีสานว่าหูดนะคะ ภาษาไทยก็รูดลง ตอนตอนนี้หน้าฝนนะคะ เราจะไม่ล้างก็ได้นะคะ เพราะว่าฝนมันก็ตกชำระ แต่ถ้าใครอยากกินแบบสะอาดหน่อยก็เอาไปล้างก่อนนะคะ ต้นนี้มันจะเป็นเครือนะคะ เครือก็คือขึ้นสูงอยู่เนาะ ไม่มีต่ำๆนะคะ เหมือนแบบเครือใบย่านางอย่างนี้แหละค่ะ เป็นต้นเลื้อยนะคะ เดี๋ยวเราพี่น้องยี่สิบบาท จะมีแค่ช่วงฤดูนี้นะคะเดี๋ยวแสบบ่พี่น้องเพื่อแล้วก็คลุกเลยนะทีนี้ คลุกนี้นะคะ แล้วก็ตักกิน น้ำจิ้มทำยังไงเหรอคะ ก็มีน้ำตาล ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็น้ำตาล พริกป่น แล้วก็กะปิกุ้งนะคะ ที่เป็นกุ้งนะคะ กุ้งตัวฝอยๆๆๆๆเขาเรียกว่ากุ้งเคยเนาะ นั่นแหละค่ะ ใส่ในนี้เลย ไม่ใช่กะปิที่แบบว่าบดๆนะคะ ไม่ใช่ เป็นกะปิกุ้ง ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องใส่แล้วแต่เราเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ซิมจะค่ำกัน อืม แซ่บมากเลยค่ะ